สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นนิเคอิจ้านิเคอิรอบเช้าระบายแนวทางวันที่เก้าเดือนเจ็ดจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดือนกรกฎาคมจ้ามื้อนี้เป็นแนวทางของวัน วันพุธเนาะสำหรับวันที่เก้าจ้าแนวทางวันพุธ สำหรับผล นิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่แปดจ้ะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้วันที่แปดรอบเช้ากับรอบบ่ายนี่คือสองโซนเนาะ สำหรับรอบเช้าจ้ะให้เด่นสามกับสองผลของรอบเช้าหนึ่ง หนึ่ง สอง เก้าหลังหก หนึ่ง สำหรับ บนนี่มาสองเก้าเนาะสองเก้าจับคู่พลาดไปจับมือนี่โอ้โหสองแปดเสียดไปสองสี่สองหกมาสองเก้าจัดกับหัวเนาะตัวเด่นเลยแล้วก็สองเจ็ดแล้วก็ตามด้วยสองสามเลขเด่นสำหรับรอบเช้าของเฮาเขาเด่นสองจ้า สองหกกับกับหัวซะเนาะ เด่นซอยรูดสองของเฮามาจากล่างหกหนึ่งพลาดไปมีสามหนึ่งเข้ามาหกหนึ่ง สำหรับรอบ รอบบ่ายจ้า ให้เด่น สองกับหนึ่งผลของรอบบ่ายแปดแปดหนึ่งล่างหนึ่งสามสำหรับแปดหนึ่งบนรอบบ่ายเข้าเน้นๆจะหนึ่งแปด เน้นๆเลยเด่นหนึ่งรูดหนึ่งของเฮามาจากล่างหนึ่งสามสำหรับหนึ่งสามนี่มาเลขเด่นเลยเนาะโอ้โหตัวประกบคู่อ่าสำหรับรอบเช้า สามกับสองเลขเด่น สองเก้านี่จับคู่พลาดไปเนาะล่างหกหนึ่งนี่สลับเนาะจากหนึ่งหกอยู่บ่ายมาออกเช้าจะตัวประกบคู่ สำหรับรอบบ่ายก็คือสองกับหนึ่งจับคู่เข่าหนึ่งแปดบนสำหรับหนึ่งสามก็เป็นเลขเด่นเนาะคู่เด่นเนาะจากสามหนึ่งแต่หนึ่งสามรอบบ่ายบริจับให้เนาะจับให้แต่สามหนึ่งรอบเช้าโอ้โห หาเด่นหนึ่งรูดหนึ่งของเรามาเด้งๆแต่สำหรับรอบบ่ายจะจับคู่เข่าบนแปดหนึ่งจ้ะนี่คือแนวทางนิเคอิของวันที่แปดจ้ะสำหรับผลสรุปแนวทางตามนี้จ้ะ หาวันที่เก้ามื้อนี้รุ่นต่อจ้ะสำหรับแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายจ้ะ หมู่บ้านถือว่าโอเคอยู่เนาะ สำหรับนิเคอิรอบเช้ามื้อนี้เลขเด่นให้เด่น แปดกับเจ็ด ใส่วิ่งใส่ลูดถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้จ้ะมักตัวใดชอบตัวใดวิ่งลูดได้จ้าจับคู่เด่นแปดวิ่งลูดแปดรอบบ่ายอ่ารอบเช้าจับคู่แปดสองแปด หก สำหรับเด่นเจ็ดจับคู่เจ็ด หนึ่ง รอบบ่ายให้เด่นศูนย์กับเก้า ศูนย์ สำหรับเด่นเก้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนจ้า สำหรับตัวเน้นรอบบ่ายเน้น เก้าหนึ่งเก้าแปด ศูนย์แปดศูนย์หนึ่ง เจ็ดสามเจ็ดแปด แปดหนึ่งแปดสาม ตามนี้เลยจ้ะสำหรับแนวทางนิเคอิของวันที่เก้าจะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้ก็ตามนี้เลยเนาะเอาฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางกะวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะว่ามีตัวมักตัวชอบหรือบ่เนาะจะบ่มีตัวมักตัวชอบปล่อยผ่านได้แต่แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าและกะมีหลุดจ้ะขอให้โชคโชคมันๆกันทุกคนทุกท่านจะเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า